กดน้ำแล้วน้ำไม่ขึ้นมาตรงตามที่ระดับเราทำอย่างไร ตรงนี้ใช่ไหม ใช่เลย สวัสดีครับ ผม Kho Wangpha นะครับ วันนี้ก็อยู่ที่โรงแรมดงมณีเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็เจอในบรรยากาศหน้าชักโครกอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมก็เจอปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่ผมจะมานำเสนอกับทุกท่านให้ดูนะครับเพื่อที่ถ้าใครจะ เจอปัญหานี้แล้วก็สามารถนำไปแก้ไขปัญหาได้ด้วยตัวเองนะครับ ไม่ต้องจ้างช่างไม่ต้องจ้างใครมาดูแทนเรานะครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับผม ปัญหาที่ผมจะนำเสนอวันนี้ก็คือปัญหาในการกดชักโครกนะครับ กดชักโครกแล้วน้ำมันไม่เอ่อขึ้นมาตามขีดตามระดับที่มันควรจะเป็นนะครับ ปกติแล้วเวลากดชักโครกนะครับ น้ำมันจะขึ้นมาตรงตามระดับนี้นะครับ ระดับน้ำนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะเอาไว้กันกลิ่นนะครับ ปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือเวลาเราถ่ายนะครับ ไม่ว่าจะถ่ายเบาหรือถ่ายหนักนะครับ น้ำตรงนี้มันก็จะเป็นการ ป้องกันการเลอะเทอะนะครับ ที่เราเวลาเราถ่ายหนักนะครับ ถ้ามันไม่มีตรงนี้มันก็จะถ่ายแล้วก็เลอะเทอะอยู่ตรงทำให้เราทำความสะอาดยากนะครับผมในการแก้ไขปัญหาของเรานะครับ มันมีแค่จุดเดียวนะครับ ที่ทำให้มันไม่สามารถเติมน้ำตรงนี้ได้แล้วครับ เราไปดูที่ต้นเหตุนะครับผม อันดับแรกเราก็เปิดฝานะครับ เปิดฝาแล้วก็วางไว้ตรงพื้นนะครับ ป้องกันการตกหล่นเสียหายนะครับ สิ่งที่มันเป็นปัญหาก็คือตัวนี้ครับผม ตัวนี้ก็คือเป็นตัวในการ ปล่อยน้ำนะครับ เข้าสู่ช่องตรงนี้ แล้วก็ลงไปยังสู่โถงชักโครกถ้าสายไอ้ก๊อกตรงนี้น้ำตรงนี้มันไม่ได้เข้ายังอุโมงค์ตรงนี้ครับน้ำช่องตรงนี้นะครับ มันก็จะไม่เข้าสู่ตรงนี้ แล้วน้ำตรงนี้ก็จะไม่ถูกเติม มันก็จะไม่เอ่อขึ้นมาตามระดับที่มันควรจะเป็นนะครับ อันนี้เราใส่ไปแล้วนะครับ อันนี้เราแก้ไขปัญหาในการเอาใส่ไปแล้วนะครับ ทีนี้เราจะลองกดดูนะครับ กดดูครับ น้ำก็จะมีการเติมในอ่างนะครับ ในอ่างในหม้อน้ำแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเติมที่สายยางนะครับ ลงมาอย่างตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้เห็นไหมครับ เริ่มมีการเติมแล้วครับผม เริ่มมีการเติมน้ำนะครับ นี่ครับ แล้วน้ำก็จะเอ่อขึ้นมายังระดับที่มันควรจะเป็นนะครับ นี่ครับผม เรียบร้อยครับผม นี่ให้ดูใกล้ๆนะครับ เติมเรียบร้อยนะน้ำใสนิดนึงนะครับ ก็เลยมองไม่ค่อยเห็น แต่ถือว่าโอเคครับใช้ได้ครับ การแก้ไขปัญหาก็แสดงว่าถูกจุดนะครับ แก้ไขปัญหานี้เรียบร้อยครับผม แล้วก็ปิดฝาหม้อน้ำไว้เช่นเคยนะครับ เท่านี้ครับ แก้ไขปัญหา น้ำไม่เอ่อขึ้นมายังระดับที่มันควรจะเป็นนะครับ เอาไว้ป้องกันกลิ่นนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม ถ้าใครชอบก็อย่าลืม Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ